สวัสดีสวีเดนค่ะทุกท่าน พ่อแม่พี่น้อง <laughs> ไม่ได้อัปโหลด คลิปนานมากๆเลย อันนี้ มาชมดอกไม้สวยๆเนาะ อันนี้ไม่รู้ดอกอะไรแต่สวยมากๆเลยค่ะท่านผู้ชม สวยมากเลยนะแปลกดีด้วย นี่ค่ะ สวยจริงๆสวยแต่งสวยงาม งามแต่งงามบ้าเนาะ ไม่ได้รดน้ำพรวนดินอะไรค่ะชอบเป็นคนที่ชอบดอกไม้แบบ สีขาวแบบนี้ค่ะชอบสีขาว สวยงามค่ะ ตอนนี้ก็ ก่อนไปทำงานนะคะทุกคน ก็จะมาส่องธรรมชาติ เดินออกกำลังกายเนาะ เฮ็ดไปละพี่น้อง <laughs> บ่ได้ลงคลิปโดนโดน อันนี้น่าจะเป็นอันนี้ก็จะเป็น ดอกผักชีล้อมเนาะ โมเขาพาเอิญ โมเขาพาเอิญไอ้ผักชีล้อม หญ้าก็งามงามพี่น้องเบิ่ง งามแต่หญ้าก็ได้ ปะเข้าไปหาเลาะ โอ้ยเดี๋ยวจะไปไทยไอ้ อันนี้ฟืนที่ตัดนะคะนี่ เอาไว้ทำฟืนนี่น่าจะได้2 ปีนะคะ ฟืนนะคะทุกคน อยู่สวีเดนต้องมีฟืนนะคะ มันจะได้ประหยัดไฟเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ปลูกผักไว้ก็บ่ขึ้นจ้าพี่น้อง อันนี้รู้สึกว่าจะปลูกผักชีเนาะ ใส่สี ของก็ปงขึ้นมาหน่อยนึงว่าบ่ได้กินผักปีนี้ดอกจังน้อยก็ว่าเอา แอบถ่ายนะเนี่ย สวัสดีสวีเดนจ้า เอาขนมปังไปให้นกเล็ก นกโตๆมากินหมดเลย เนี่ยเฝ้าอยู่นี่เลย นกเล็กไม่ได้กินเลยทีเนี้ย กินแล้วก็กางปีกตากปีก สำรวจอยู่นั่นน่ะ จิกกันแล้วจิก สงสัยตัวนี้จะเป็น ตัวผู้แน่ๆตัวเนี้ย หัวแดงๆเนี่ย นั่น ตรงนี้เป็นตัวผู้แน่ๆเนี่ยก้มๆดูเอา มุดเข้าไปแล้วสงสัยข้างบนมันจะเป็นตัวเมีย แล้วก็อีกตัวเล็กนะคงจะเป็นลูก นี่ตัวนี้ หรือเปล่าไม่รู้เดาเอา <laughs> ขู่กันแล้วมีการขู่ ที่จริงเอาขนมปังไปให้นกเล็กข้างในนั่นนะ <laughs> เอากินเอากิน เป็นตัวผู้แล้วตัวนี้ตัวผู้ ตัวนี้น่าจะเป็นลูกนะเนี่ย ก้มๆเงยๆอยู่เนี่ย ชื่ออะไรก็ไม่รู้ไม่รู้จักชื่อเหมือนกัน นี่ก้มๆเงยๆน่าจะเป็นลูกดูท่า อ๋อ อ๋อเป็นลูกเป็นลูก ไม่ใช่ตัวเมีย ไอ้ตัวนั้นน่ะไปจิกอาหารข้าง มาแล้วก็มาให้ลูกกิน น่าจะเป็นลูกไม่มีตัวผู้หรอกรู้ท่า ตัวนั้นน่ะหัวแดงๆน่าจะเป็นแม่แหละ พวกตัวเล็กๆนี่ก็จะเป็นลูกเนี่ยตัวพวกเนี้ย เนี่ย เป็นลูก ไปละตามแม่ไปละ เหลือตัวเดียว อันนี้ก็กางปีกเพราะว่าฝนตกฝนลง กางปีกให้ ก็จะมีตัวเล็กๆตัวเล็กๆนี่ตัวเล็กๆ นกเล็กไม่กล้ามาเลยเห็นนกใหญ่ เนี่ยตัวนี้ก็ไม่ไปไหนเนี่ยเฝ้าสมบัติอยู่นี่